สวัสดีครับวันนี้เหล่าซือขอเล่าเราก็ยังอยู่กับนิยายเรื่องใหม่ที่เพิ่งเสนอกันมานะครับอันนี้เลยครับมือปีศาจครับกุ้ยชิวชิวลีครับผลงานของลิ้วชั่งเอี๊ยงนะครับแล้วก็งานแปลของท่านว ณ เมืองลุงนะครับคราวที่แล้วเนี่ยถึงตอนที่ว่าแปดมังกรม้าแดงนะครับเป็นคนที่โจมตีใส่กุ้ยชิวชิวลีกับกู้หุนแปดคนรอดกลับไปแค่สี่คนครับเพราะว่ากุ้ยชิวชิวลีเนี่ยปลดปล่อยไปก็มาต่อกันตรงนั้นเลยแล้วกันนะครับเมื่อแปดมังกรม้าแดงเนี่ยจากไปแล้วกู้หุนก็เห็นสภาพการต่อสู้ที่ผ่านมาก็ถามว่าทำไมถึงปล่อยมันไปชิวลีก็ตอบว่าพวกมันเนี่ยมีฝีมือใช้ได้เลยทีเดียวนะฝีมือมาขนาดฝึกมาขนาดนี้เนี่ยก็ต้องอดทนพยายามกันมามากเราก็ไม่อยากจะบีบคั้นมันจนเกินไปแล้วกู้หุนก็เห็นแผลที่ถูกพิษกลางหลังของชิวลีชิวลีก็ให้กู้หุนใช้มีดสั้นเฉือนเนื้อที่ถูกพิษออกไปกู้หุนก็ลงมือเฉือนเนื้อออกสองชิ้นใหญ่ทีเดียวชิวลียืนนิ่งไม่ขยับไม่ร้องใดๆทั้งสิ้นจนกู้หุนต้องชมเชยว่าท่านเนี่ยอึดจริงๆเมื่อใส่ยาให้ชิวลีแล้วชิวลีก็ทำแผลให้กู้หุนบ้างแล้วก็สั่งให้จงกุยขี่รถม้าต่อไปบอกว่าขอพักผ่อนสักหน่อยละกันขอข้าหลับสักนิดหนึ่งที่หมู่บ้านเล็กๆกลางหุบเขาแห่งหนึ่งชิวลีกำลังนั่งเล่นกับผังพังอยู่ทั้งสองสนิทสนมกันเร็วมากเด็กอ้วนผังพังจะทำอะไรชิวลีก็ตามใจไปซะทุกอย่างไม่กล้าขัดเลยพังพังเห็นชิวลีดื่มสุราก็ขอดื่มมั่งชิวลีก็ไม่ให้ดื่มบอกว่ายังเด็กไปแต่พอพังพังอ้อนสักหน่อยชิวลีก็ยินยอมให้ทดลองดื่มสักจอกหนึ่งพ่อลูกหัวเราะเล่นกันอย่างสนุกสนานชิวลีสังเกตเห็นบางอย่างจึงบอกกับพังพังว่าเจ้าดูสิว่าใครมาพังพังหันไปเห็นว่าเป็นเหมยเอี้ยวเพียจึงวิ่งเข้ามาในอ้อมกอดของชิวลีด้วยความหวาดกลัวชิวลีบอกว่าไม่ต้องกลัวอยู่กับพ่อเนี่ยไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพ่อเนี่ยจะจับนางมาตีก้นอย่างแรงๆสั่งสอนให้พังพังก็หัวเราะบอกว่าพังพังจะตีด้วยชิวลีก็หัวเราะโดยไม่สนใจใยดีกับเหมยเอี้ยวเพียแม้แต่น้อยชิวลีหันไปบอกว่าไม่พบกันหนึ่งวันเนี่ยเหมือนจากกันสามปีนี่ก็เดือนกว่าแล้วท่านเหมือนจะสวยขึ้นนะแต่ก็เก่งมากเลยที่หาเราเจอจนได้เหมยเอี้ยวเพียตอบว่าท่านคือกุ้ยชิวชิวลีมิน่าล่ะถึงอำมหิตแล้วก็มีฝีมือสูงส่งนะชิวลีบอกว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยพรรคเขี้ยวจิ้งจอกเงินของท่านนั้นเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามีความสัมพันธ์กับท่านขนาดไหนแต่มันเป็นพรรคที่ร้ายกาจไร้คุณธรรมไปติดตามพรรคแบบนี้ได้ยังไง ถ้าท่านยังมีความคิดควรจะถอยออกมาดีกว่านะแต่จำได้อยู่นะว่าคราวก่อนท่านบอกว่าจะฆ่าเราภายในสามวันแต่นี่ก็เดือนกว่าแล้วยังคิดจะลงมืออยู่อีกหรือเปล่าเหมยเอี้ยวเพียเดินเข้ามาอยู่เบื้องหน้าของชิวลีเพียงเจ็ด แปด เก้าเท่านั้นแล้วก็กล่าวอย่างเกลี้ยกล่อมว่าแน่นอนเหมยเอี้ยวเพียสะบัดแส้ทองในมือฟาดใส่ชิวลีในขณะที่ชิวลีนั่งอยู่เฉยๆชิวลีใช้วิชาแปดฝ่ามือทุกที่อ้างว้างหมุนควงฟาดออกตามปลายแส้ของนางทุกครั้งและหนำซ้ำยังกระแทกพลังผ่านใบหน้าของนางไปกระแทกต้นไม้ด้านหลังของนางเป็นรูปฝ่ามืออีกเหมยเอี้ยวเพียยังไม่สบอารมณ์ซัดมีดบินสามเล่มล้วนถูกพลังฝ่ามือของชิวลีกระแทกหล่นลงไปแล้วพลังฝ่ามือของชิวลีกระทบถูกสีข้างของนางร่างของนางลอยละลิ้วตกลงแน่นิ่งไปทันทีพังพังเห็นนางล้มลงอย่างนั้นก็บ่นว่าท่านพ่อเนี่ยใจร้ายพังพังไม่อยากให้นางตายชิวลีจนใจต้องกระโดดไปดูอาการของนางพลังที่ชิวลีใช้ออกมาเพียงห้าส่วนเท่านั้นจึงรู้ดีว่านางไม่ถึงตายหรอกจึงบอกให้พังพังหันหลังกลับไปก่อนจะรักษานางเองชิวลีกระชากเสื้อนางออกเปิดเห็นทรวงอกอันอวบอิ่มแต่ชิวลีไม่สนใจเรื่องหนุ่มสาวจึงเกร็งฝ่ามือจนอุ่นแล้วทาบโคจรพลังส่งไปยังร่างของนางรอจนเหมยเอี้ยวเพียลืมตาขึ้นชิวลีบอกว่าที่เราช่วยท่านไม่ใช่เพราะว่าท่านสวยหรอกนะแต่แค่ไม่อยากให้ท่านรีบตายเราให้โอกาสคนถึงสามครั้งถ้าท่านหายแล้วก็ยังมาฆ่าเราได้อีกนะแต่ในหกสิบวันนี้เนี่ยห้ามใช้กำลังจนเกินไปและก็ห้ามสะเทือนใจด้วยแล้วหันตัวไปอุ้มพังพังเดินจากไปเดินไปได้แค่ไม่กี่ก้าวพังพังก็เรียกให้ชิวลีหันไปมองเหมยเอี้ยวเพียอีกครั้งพบว่านางฝืนใจลากสังขารไปอีกเจ็ด แปด เก้าทำให้ได้รับบาดเจ็บเพิ่มจนสลบไปชิวลีกระโดดเข้าไปสกัดจุดนางแล้วแบกนางกับพังพังกลับมาที่บ้านพักกู้หุนเห็นเข้าก็แปลกใจชิวลีก็เลยเล่าเรื่องให้ฟังแล้วเหมยเอี้ยวเพียก็รู้สึกตัวบอกว่าชิวลีควรฆ่านางให้สิ้นซะเพราะการชิงตัวคราวก่อนกับการส่งคนไปฆ่าที่โรงเตี๊ยมนั่นทำให้พรรคเขี้ยวจิ้งจอกเงินไม่พอใจข้าแล้วจะกลับไปก็คงจะไม่ได้ชิวลีก็บอกว่ามันก็ดีแล้วนี่ท่านจะได้ออกจากพรรควังวนที่ชั่วร้ายนั่นแล้วจงอูเฮียงก็เอาข้าวต้มมาให้นางเวลาผ่านไปสิบวันครับอาการของเหมยเอี้ยวเพียก็หายดีนางจึงมาบอกลากับชิวลีว่าจะไปแล้วชิวลีก็ไม่ล้างนางไว้แต่เตือนว่าออกจากพรรคเขี้ยวจิ้งจอกเงินน่ะดีกว่าแล้วนางก็ยกมือปิดหน้าร้องไห้ออกไปกู้หุนเดินเข้ามาถามว่าเหมยเอี้ยวเพียเนี่ยไปแล้วเหรอชิวลีก็ตอบได้แค่ว่าอืมกู้หุนบอกว่าสิบวันมาเนี่ยข้า ว่าจิตใจของนางมุมมองของนางที่มีต่อท่านเนี่ยน่าจะเปลี่ยนไปนะดูข้าสิเมื่อก่อนก่อนจะรู้จักท่านก็คิดอีกอย่างหนึ่งตอนพอรู้จักท่านแล้วก็คิดอีกอย่างหนึ่งชิวลีบอกว่าอืมอย่าล้อเล่นนะกู้หุนก็เข้าเรื่องว่าแล้วท่านจะพาครอบครัวของท่านเนี่ยไปไว้ที่ไหนชิวลีบอกว่าข้ามีพี่น้องร่วมสาบานอีกคนหนึ่งชื่อว่าโซยยู่ซิวเป็นประมุขพรรคจิ้งจอกเหินน่าจะปลอดภัยเพราะว่าพรรคเนี่ยเป็นพรรคใหญ่มีผู้คนมากกว่า ห้าพัน คนกู้หุนก็บอกว่าอ๋อโซยยุ่ยซิวที่หน้าอ้วนอ้วนตัวอ้วนอ้วนแต่งตัวเหมือนพ่อค้าแต่โคตรอำมหิตคนนั้นใช่ไหมชิวลีก็หัวเราะแล้วก็บอกว่าอือหือตรงเป๊ะรถม้าเดินทางมาถึงตอนใต้ของเมืองจีนเกือบถึงตาลีฟูเป็นหุบเขาใหญ่เบื้องหน้าเป็นทุ่งนากว้างใหญ่ผู้คนชาวนาชาวบ้านล้วนมองผู้เยี่ยมเยือนอย่างเป็นมิตรรังใหญ่ของพรรคจิ้งจอกเงินอยู่กลางหุบเขานี้เองทั้งชาวบ้านชาวนาที่เห็นล้วนเป็นคนของพรรคจิ้งจอกเงินของโซยยุ่ยซิวชิวลีไม่ต้องการให้ใครนำทางก็สามารถเดินสู่ประตูใหญ่ของพรรคได้อย่างคุ้นเคยหน้าประตูใหญ่ของคฤหาสน์มีชายร่างอ้วนคล้ายพ่อค้าวานิชยืนรออยู่เมื่อเห็นชิวลีเดินเข้ามามันก็รีบเดินเข้าไปกอดทุบหลังชิวลีด่าว่าคราวก่อนน่ะบอกว่าวันตรุษขึ้นห้าค่ำเดือนห้าจะมาหาไอ้เล้าแล้วก็ตั้งโต๊ะรอจนโมโหทิ้งอาหารเครื่องดื่มไปทั้งหมดคราวนี้เนี่ยท่านต้องให้เด็กๆของเรายืนแถวต้อนรับดื่มกับพวกมันคนละจอกไม่งั้นไม่ปล่อยไปแน่แล้วก็หัวเราะชิวลี่ทักทายว่าพี่โซยอ้วนขึ้นนะมามามาเดี๋ยววันเนี้ยจะชดเชยให้คนนี้คือกู้หุนสหายรักของเราเองโซยยุ่ยซิวเป็นคนเปิดเผยกล่าวทักทายเออเพื่อนของชิวลี่ก็เหมือนเพื่อนของข้าพี่กู้แนะนำครอบครัวให้เรารู้จักหน่อยสิกู้หุนหน้าแดงตอบว่าเด็กน้อยผู้นี้เป็นบุตรของพี่ชิวและสตรีนางนี้ก็เป็นแม่ของเด็กน้อยโซยยู่ซิวอ้าปากค้างหันไปตีชิวลีอีกทีบอกว่าเด็กไร้กาแต่งงานมีลูกมีเมียแล้วกลับไม่บอกผู้ที่ชายคนนี้เลยชิวลีบอกว่าใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังเดินไปข้างในก่อนดีไหมโซยยู่ซิวนำทั้งหมดเข้าสู่ห้องรับรองภายในผ่านลานสนามหญ้าลานดอกไม้ที่กว้างใหญ่และสวยงามบนโต๊ะอาหารใหญ่พังๆนั่งอยู่บนตักของโซยยู่ซิวเหมือนกับพ่อลูกกันไปอีกโซยยู่ซิวพูดกับพังๆว่าเจ้าไม่ต้องเรียกเราว่าท่านลุงนะมันดูห่างเหินเรียกเราว่าพ่อใหญ่อ้วนดีกว่าแล้วก็หัวเราะล่าจงอูเสียงผู้เป็นแม่เห็นการต้อนรับจากชิวลีและโซยยู่ซิวและเหลงงออูหยินสามของโซยยู่ซิวต้อนรับตนและลูกแบบนั้นน้ำตาคลอกล่าวขอบคุณกับคนทั้งหมดเหลงงอผู้นี้เป็นหญิงอายุ ยี่ สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ปีสวยสง่าน่ารักมีลักยิ้มแต่ก็อยู่ในวัยที่จะล่วงโรยแล้วนางมีกริยามารยาทคุ้นเคยเป็นกันเองต่อชิวลีและกู้หุนโซยู่ซิ่วถามว่ามาคราวนี้ท่านต้องอยู่หลายวันหน่อยนะชิวลีก็ตอบว่าก็อยากที่จะอยู่แบบนั้นเหมือนกันแต่ต้องไปทำธุระสะสางภายนอกจะฝากสองแม่ลูกไว้ที่นี่แหละเหล่ามือดีของโซยู่ซิ่วที่ทั้งหมดรู้จักสนิทสนมกับชิวลีอยู่แล้วก็ออกตัวว่าถ้าท่านชิวลีเดือดร้อนให้พวกเราลงไปสะสางให้ก็ได้นะขอให้บอกคำเดียวชิวลีตอบว่าไม่ต้องหรอกเราจัดการเองได้โซยู่ซิ่วถามว่าจะไปหัวซัวเหรอชิวลีตอบว่ามันเป็นปัญหาเก่าแก่แล้วถึงเวลาต้องสะสางสักทีแล้วทั้งหมดก็ออกจากหัวข้อนี้ไปร่วมดื่มสังสรรค์กันจนดึกสมกับที่ไม่ได้พบกันเป็นเวลานานสามวันถัดมาชิวลีและกู้หุนเดินทางออกจากพักจิ้งจอกเงินมุ่งหน้าไปหัวซัวเพื่อที่จะชำระแค้นวัยเด็กของชิวลีระหว่างทางชิวลีเล่าว่าข้าเล่าเรื่องของท่านให้พี่โซรู้เรื่องแล้วนะเพราะว่าข้ากับพี่โซเนี่ยไม่มีความลับต่อกันกู้หุนตอบว่าก็ดีแล้วถ้าไม่เล่าเนี่ยข้าจะโกรธมากกว่านี้อีกชิวลีก็เล่าต่อว่าฮูหยินสามเล้งง้อผู้นั้นเนี่ยท่านว่าสวยไหมกู้หุนก็ตอบว่าก็สวยดีถามทำไมเหรอชิวลีก็เล่าให้ฟังว่ามีครั้งหนึ่งที่โซยู่ซิวได้ไปช่วยชายคนหนึ่งที่ถูกตามฆ่าและบุตรสาวของมันผู้นั้นก็ขอแต่งงานกับโซยู่ซิวโซยู่ซิวไม่ได้หวังอะไรก็เลยปฏิเสธไปแต่หญิงสาวคนนั้นเนี่ยก็คือเล้งง้อก็ติดตามคุกคามข่มขู่ขอมันแต่งงานหลายครั้งจนสุดท้ายมันก็ใจอ่อนยอมแต่งงานกับนางทั้งทั้งที่อายุห่างกันพอสมควรแต่เวลาผ่านมาทั้งสองคนเนี่ยต่างรักกันจริงๆในที่สุดกู้หุนก็ถามว่าถ้ารักกันจริงขนาดนี้เนี่ยทำไมโซยู่ซิ่วถึงยังมีเมียคนที่สี่อีกล่ะชิวลีตอบว่าก็เป็นเพราะเล้งง้อเนี่ยเป็นคนบอกให้มันแต่งงานอีกเพราะว่านางเนี่ยไม่สามารถที่จะมีบุตรให้มันได้นะสิกู้หุนก็พยักหน้าเข้าใจแล้วก็พูดว่านางเนี่ยน่านับถือจริงๆนะชิวลีชี้นิ้วไปเบื้องหน้าว่าโอ้สึงเราจะไปพักกันที่หมู่บ้านข้างหน้านี้กู้หุนถามว่าท่านเคยมาที่นี่เหรอชิวลีตอบว่าครั้งหนึ่งในฤดูหนาวที่ถูกทำร้ายมาข้าเคยมาที่นี่มีหญิงชราผู้หนึ่งนำน้ำขิงต้มน้ำตาลมาให้ดื่มเพื่อบรรเทาความหนาวเหน็บข้ายังจดจำได้ไม่ลืมแล้วทั้งคู่ก็เข้าพักที่ร้านสุราแห่งหนึ่งที่มีชายชราผู้หนึ่งเป็นเจ้าของมีกิริยาอ่อนน้อมจนกู้หุนต้องชมเชยขณะดื่มสุราอยู่มีเสียงฝีเท้าม้าเดินเข้ามาใกล้ชิวลีเหลือบมองในตาคุกุ่นเอ่ยปากว่า ม้าของฮั่วสัวมีผู้แดงกลางหน้าผากแล้วหญิงชายที่สง่างามราวกับเทพบุตรเทพธิดาก็เดินเข้ามาในร้านแสดงท่าทีห่วงใยรักใคร่อาทรกู้หุนกล่าวเบาๆว่าน่าจะเป็นคู่รักกันชิวลีบอกว่าเดี๋ยวเราจะทำให้มันพัดพรากจากกันกู้หุนถามว่าท่านรู้จักผู้ชายคนนี้เหรอชิวลีดูสงบเยือกเย็นจนเย็นชาแต่รังสีความแค้นคลุกรุ่นอยู่ภายในตอบว่าถึงจะเป็นกระดูกข้าก็ยังจำมันได้สองชายหญิงสั่งสุราอาหารแต่ตำหนิว่าไม่มีอาหารเลิศหรูจึงออกปากด่าทอเจ้าของร้านอย่างหยาบคายจนชิวลีต้องสอดมือเข้าไปปะทะคารมด้วยความหมั่นไส้จนชายหนุ่มรู้ว่าต้องสั่งสอนชิวลีซะบ้างต่อหน้าสาวจึงเรียกให้ชิวลีออกไปสู้กันหน้าร้านหญิงสาวก็ตามออกไปด้วยชิวลีหันมาบอกกับชายเจ้าของร้านที่กำลังตกใจกลัวตัวสั่นอยู่ว่าไม่ต้องห่วงจะใช้เวลาไม่นานถ้ามีอะไรเสียหายข้าจะชดเชยให้เองเมื่อออกมาเบื้องนอกชิวลีก็ถามว่าเจ้าเนี่ยชื่อว่าปึงแปะเองใช่ไหมชายหนุ่มไม่รู้เรื่องราวก็ถามกลับไปว่าเจ้ากลัวเหรอชิวลีตอบว่าหาใช่เช่นนั้นไม่เพียงแต่ว่าข้าจะทำให้เจ้ากับคู่รักของเจ้าไม่ได้แต่งงานกันเพราะเจ้าต้องตายในวันนี้ปึงแปะเองตวาดกลับพร้อมลงมือใส่ชิวลีทันทีฝ่ามือของชิวลีพุ่งออกด้วยความเร็วจนกว่าปึงแปะเองจะรู้ตัวฝ่ามือก็มาถึงสันคอแล้วแต่ปึงแปะเองก็นับว่ายังรวดเร็วสามารถถอยห่างออกมาได้หญิงสาวฟาดแส้เกล็ดปลาใส่ชิวลีแต่ถูกเพียงแค่อากาศเท่านั้นปึงแปะเองตนกโพล่งออกไปว่ากุ้ยชิวชิวลีปึงแปะเองกับคนรักของมันถามว่านี่เรามีเรื่องบาดหมางอะไรกันชิวลีตอบว่ามีแน่นอนทั้งสองเห็นชิวลีถือดีแต่ด้วยความเป็นคนของหัวสัวจึงไม่ยินยอมจะปลูกดูถูกข่มขู่จึงลงมือใส่ชิวลีโดยไม่คำนึงถึงสิ่งใดอีกไม่เกินสิบหกฝ่ามือปึงแปะเองที่สง่างามต้องลงไปคุกฝุ่นสภาพดูแล้วเวทนาอย่างยิ่งและคนรักที่ลาวเทพธิดาคนนั้นถูกชิวลีตบปากไปสิบสี่ทีเลือดกบปากล้มกลิ้งผมเผ้ายุ่งเหยิงหน้าอนาถไปอีกคนจนกู้หุนต้องออกมาเตือนว่าเรื่องราวตอนนั้นเนี่ยพวกมันยังเด็กลงโทษเนี่ยอย่าให้รุนแรงเกินไปนักชิวลีเห็นว่าจริงก็เลยหยุดมือบอกกับปึ้งแปะเองว่าจำเรื่องราวสิบเอ็ดปีก่อนได้ไหมที่เจ้าลงมือรังแกคนผู้หนึ่งที่อาภัพนักปึ้งแปะเองล้ำลึกถึงความทรงจำต้องตกใจเป็นอย่างยิ่งไม่คิดว่าชิวลีจะเป็นคนที่เคยถูกมันรังแกเมื่อตอนเป็นเด็กปึ้งแปะเองต้องแปลกใจที่ชิวลีปลดปล่อยมันทั้งคู่ไปก่อนปล่อยตัวชิวลียังด่าทอหัวสัวถึงพฤติกรรมที่เคยกระทำต่อตนและยังฝากบอกไปยังคนของหัวสัวทุกคนว่าจะมาล้างอาย ได้ทุกเมื่อรวมทั้งเจ้าด้วย ชิวลีและกู้หุนออกเดินทางต่อ กู้หุนบอกว่าท่านเนี่ยจะอำมหิตเกินไปไหม ชิวลีตอบว่าใครทำอะไรกับข้าข้าจดจำไว้ได้หมดแหละ จะดีจะร้ายข้าจัดสรรตามความยุติธรรมเสมอ กู้หุนก็ไม่สามารถจะเอ่ยอะไรไปมากกว่านี้ ต้องถามว่าจากนี้พวกเราจะไปไหนกัน ชิวลีตอบว่าเทียนสัวจะช้าจะเร็วก็ต้องไป ไปเพื่อสะสางเรื่องของท่านไงครับ เหล่าซือขอเล่ากับมือปีศาจกุ้ยชิวชิวลีในตอนนี้จบตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคราวหน้าทั้งสองกำลังจะขึ้นเทียนสัว เกิดอะไรขึ้นกันแน่ มาติดตามกันในตอนต่อไปครับสำหรับวันนี้เหล่าซือขอเล่าไปก่อนครับ สวัสดีครับ